สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดู ไลฟ์นี้ กันนิดนึงนะครับ คืนนี้เป็นหนึ่งคืนที่เราจะกินลูกทุเรียนนะ แต่คืนนี้นะครับเราจะกิน ทุเรียนพันธุ์หลินลับแลนะครับที่ปลูกที่จันทบุรีนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นพันธุ์หลินลับแลที่ปลูกที่จันทบุรีนะครับเป็นของเพื่อนสมาชิกเรานะ ในก๊วนของเรานะครับที่ผมได้ลูกมานะครับผม ลูกนี้นี่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับว่า รอสุกนะแล้วก็เดี๋ยวกินกัน คืนนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลินลับแลลูกนี้ก็เป็นขนาดย่อมนิดนึงนะครับเพราะว่า ได้มาลูกนี้นะครับจริงๆเขาลูกจะใหญ่กว่านี้ด้วยนะ ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้แต่ลูกนี้เราเดี๋ยวลองชิมกันนะครับของ หลินลับแล ลูกแรกในปี63นี้นะครับที่เราจะทานกัน เป็นหลินลับแลในที่เกิดที่จันทบุรีนะครับ เพื่อนสมาชิกของผมนะครับที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ย ตัดมาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกันรอเพื่อนสมาชิกนิดนึง ตอนนี้ก็18ท่าน19ท่านแล้วนะผมอยากได้30ท่านนะ เดี๋ยวได้30ท่านนะ เดี๋ยวรอตอนนี้24แล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับกับหลินลับแลลูกนี้นะครับ หลินลับแลนะครับผม สวยงามเนาะหมูหมุนนิดนึงครับหมุนนิดนึงนี่นะครับหลินลับแล สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับ นี่นะครับหลินลับแล ต้องบอกว่า เรากินหลินลับแลหลงลับแลของ ที่ดั้งเดิมมาแล้วนะ ที่อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็กินของหลินลับแลหลงลับแลของจันมาบ่อยครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น หลินลับแลหลงลับแลของจันทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกเลยนะครับว่า เนื้อจะแห้งเนื้อจะแห้งนะครับเนื้อดีอร่อย เดี๋ยวเรามาชิมลูกนี้กันว่า คืนนี้ จะเป็นอย่างปีที่แล้วที่เรากินไหมนะ เอาเลยครับลุงหมูตอนนี้40กว่าท่านละสวัสดีนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับจะมารีวิว ทุเรียนพันธุ์หลินลับแลนะ
หลินลับแลหลินลับแล
เดี๋ยวก็ เราก็จะงอมนะ
งอมงอม
อ๋อ
เอา
พันธุ์พวกนี้มันต้องงอมฮะหลินลับแลหลงลับแลถ้าไปถ้าหามจะไม่อร่อย
มาใช้คำว่า เพาะบ่มมันนาน <laughs> เพื่อคืนนี้โดยเฉพาะนะครับ กับการกิน หลินลับแลในคืนนี้นะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดที่ อยากจะรู้ว่าหลินลับแลหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวลูกหมู แกะนิดนึงนะครับแกะนิดนึง ใครไม่เคยทานดูได้นะครับหรือใครอยากจะสนใจที่จะปลูกสายพันธุ์นี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับก็
เสียทาง
ปลูกได้เลยนะครับเพราะหลินลับแลหลงลับแลเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วมันขึ้นชื่อการันตีอยู่แล้วว่าเป็นไม้เป็นทุเรียนประจำจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีเพื่อนสมาชิกที่ตัดลูกให้เรานะครับวัชรพงษ์บัวแก้วนะครับ ดูไลฟ์เราอยู่ด้วยนะ ผมพูดชื่อเต็มเขานิดนึงนะ <laughs> สุกเร็วมาก คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าสุกเร็วมากแน่นอนเลยนะเดี๋ยวจะลองดู คืนนี้นะครับ ได้ไหมครับลุงหมู
แล้ว
ได้แล้วนะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ
โอ้ยเนื้อแห้งดี
โอ้โห
โอ้ใส่ไปแบบนี้เนาะ
ดูนะครับให้ดูกันนิดนึงนะกับลูกนี้นะครับ หลินลับแลนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะครับ
เนื้อ
ใช้ได้แล้วนะ
แห้งดีเนื้อ
เนื้อแห้งมากเนื้อแห้งมากขอให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงผมขออนุญาตนิดนึงนะครับนี่นะครับเนื้อแห้งจริง
แห้งมาก
นี่นะ เนื้อแห้งนะครับ เดี๋ยวแอดมินผมดูนะแอดมินที่ของเพจเราดูอยู่ก็ ใส่ข้อมูลการสั่งซื้อสายพันธุ์ได้เลยนะครับ <laughs> เพื่อสมาชิกท่านใดอยากจะปลูกพันธุ์นี้นะสั่งซื้อเราได้นะครับลงกล่องนะ ลงกล่องส่งถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องกลัวโรคโควิดตอนนี้นะครับจัดไปได้เลยนะครับ เพื่อนบอกว่า หลินต้นนี้เนื้อเทพเด็ดตลอด3ปีที่ตัดนี่นะครับ
แต่เนื้อดีจริงอันเนื้อดีจริงอันเนี้ย
confirm เลยนะครับเขา ว่าเพื่อนสมาชิกเรานะครับบอกว่า
แห้ง
confirm ลูกนี้นะที่ผมได้มาเนี่ย เนื้อเด็ด3ปีเนื้อเทพนะเดี๋ยวต้องชิมกัน เราต้องชิมกันนะ
คนลงก่อนนะ
ตอนนี้มีเพื่อนสมาชิกอยู่110กว่าท่านนะ
อืม
110กว่าท่าน110ท่าน โดยประมาณนะครับ หลินลับแล จาก จันทบุรี
รับเลย
นะครับ
อยู่ดี
ลูกเดี๋ยวลงมีดแล้ว
ให้ดูกันนะครับ ต้องบอกว่าอีกลูกหนึ่งยังไม่สุกนะ
ยัง
สุกลูกเดียวสุกลูกเดียวนะครับ
วันนี้เริ่มอยากกินอีก
ให้ดูกันนะครับ
ใหญ่ใหญ่ไม่ยังไม่สุก
แล้ว
ยังไม่สุกนะสุกหนึ่งลูก
อยากกินทุเรียนอีกแล้ว
ก็ทนไม่ไหวนะครับคืนนี้ก็ต้องจัดเลยครับ
ตาดูเร็วอยาก
ปูรีบๆนะแล้วแต่เนื้อโอ้เนื้อมี เนื้อไม่น่ามีนะปูรีบๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีเนื้อ
มันมีเนื้อมันมีเนื้อ เหมือนไม่มีแต่มี เหมือนไม่มีแต่มีนะครับสำหรับลูกนี้นะสำหรับลูกนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิก ตัดมาให้เราใหม่นะ <laughs> รอรุ่นสองรุ่นสองน่าจะมีนะ สายน้ำผึ้งก็รอรุ่นสองอยู่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาดูกันเพื่อนสมาชิกที่ อยากจะกินหลินลับแลมันยังไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อันนี้คือลูกนี้นะครับอันนี้คือลูกนี้นะนี่คือลูกนี้นะ ให้ดูกันอย่างนี้นะครับ ดูระยะห่างนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคืนเรามีรีวิวทองลินจงกับสายน้ำผึ้งไปแล้วนะครับ
นี่
คืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่เราจะต้องกินทุเรียนกลางคืนกันนะ
ภูรีบรีบไม่น่ามีเนื้อก็มีเลยอ่ะ
ดูดิครับ
เป็นทุเรียนบางสายพันธุ์ครับภูรีบเนี้ยไม่มีเนื้อ แต่หลินมีมันเป็นธรรมชาติเขาเนาะเป็นสายพันธุ์เขาอย่างนี้เอง
ดูดิเนื้อร่อนมาก
ร่อนแห้ง
ร่อนมากร่อนมากจริง เดี๋ยวลุงหมูหยิบอีกลูกนึงให้ดูนิดนึงครับลูกที่ยังตัดไม่ได้นะยังตัดไม่ได้อันนี้
ลูกนี้ยัง
ลูกนี้จะใหญ่กว่า
ลูกนี้ใหญ่กว่า
ลูกนี้ใหญ่กว่าแต่รอ
ต้องรอให้
ให้ดูกันข้างๆนะให้ดูข้างๆลูกที่ตั้งนี่คือยังไม่ถึงเวลาตัดนะยังไม่ถึงเวลากินดีกว่า
ให้เหลืองก่อนนะ ไม่ ต้องให้ออกสีเหลืองนี่ฮะ
ออกสีแบบให้ออกสีแบบนี้นะครับผม
มันยังไม่เหลืองนะ พวกหลงพวกหลินต้องให้เหลืองครับถึงจะรสชาติดี ต้องสุกเหลืองแล้วตัดมาใหม่ๆมันจะเขียวครับต้องให้สุกออกสีเหลืองนะครับนั่นนะ
ครับ
ทานได้เลย
ทานได้เลยนะ ผมคอมเมนต์นิดนึงนะครับก็คือสีที่คุณดูตรงนี้กับสีสายตาผมสีเหมือนกันนะครับ คุณเห็นตรงนี้กับตาผมมองที่จานปกติเนี่ยสีเดียวกันนะครับสีเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเห็นสี
มันมีทุกภูเลยนะภูรีบ
มีทุกภูเลยมีทุกภูจริงๆนี่นะครับให้ดูผมดูลูกนี้นะเนี่ยลักษณะอย่างนี้ของลูกที่เราได้มานะ
มีทุกภูเลยนะ เนี่ยมันมีทุกภูเลย
เนี่ยนะ
แต่เนื้อมันแห้งจริงๆเนื้อดีจริง
เนื้อดีเนื้อดีเนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะแต่มีลูก นี่นะ
ไม่
นี่ 6 ภู
คิดว่าอะไร
อย่าพึ่ง
ป้ากินเลยได้หรือเปล่า
เอาแล้วนะครับใครสนใจนะครับสามารถแอดไลน์สั่งซื้อสายพันธุ์นี้ได้นะ
กินเลยได้หรือเปล่ากินเลยได้หรือเปล่า
รอสักครู่ค่ะ น่าไปยุนหลังตาหรือเปล่า
เอากิน
<laughs> มีสาวน้อยบอกอยากจะกินแล้วนะครับให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะ หลินลับแล
อืมเนื้อ
โอ้โหดู เนื้อเทพ
โอ้เนื้อ
เนื้อแห้งเนื้อแบบเนื้อดีมาก
เลยฮะดูดิเนี่ย แห้งเดี๋ยวนะบีบอะไรไม่ได้
ดูลุงหมูลองกิ้งไปกิ้งมาให้นิดนึงครับ กิ้งในมือนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเลยนะครับ
ได้ไหม
มันแห้งอย่างนี้จริงๆมันแห้งอย่างนี้จริงๆเอาเลยครับ
ขอดูเม็ดหน่อยเม็ดใหญ่ไหม ไม่มีเม็ดเลย เม็ดลีบหมดเลย
เม็ดลีบ
เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่มีเม็ดนะ
เม็ดอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเม็ดแค่นี้
โอ้โหนี่คือเม็ดเขานะ
นี่เม็ด
เซอร์ไพรส์มากดูเม็ดเขาเด
<laughs> เม็ดไม่มี
ภูนี้นะครับภูนี้เนี่ยเม็ดอยู่นี่นะผมบอกได้เลย เม็ดน้อยมากเม็ดน้อยมาก
เม็ดรีบมีจะเนื้อฮะ
ดูโอ้โหเนื้อจริงเนื้อจริง
ทับ พูดง่ายๆทับไม่เจอเม็ดเลยอ่ะ
ไม่เจอเม็ดเลย
<laughs> เจอจะเนื้อเนี่ย
ดูดิ เอาเลยครับอยู่เม็ดนิดนิดจิ๊ดเดียวจริงอันนี้แบบจิ๊ดเดียวจริง
แล้วผ่าภูใหม่ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเปิดนะภูนี้เหมือนกันครับเนี่ยเม็ดติ๊บเนี่ย
โอ้โหดูดิ
เด็ก
เม็ดไม่ต้องไปทำพันธุ์ครับทำอะไรมันรีบเลยเม็ดติ๊บเดียว เม็ดมะขามใหญ่กว่านะฮะ
เม็ดมะขามยังใหญ่กว่านะ เอาเลยครับเดี๋ยวเราชิมเนื้อกันดีกว่าคืนนี้
ไม่ลูกเอาไปทำอะไรเม็ดนั่นเอาไปเล่น
เอาไปให้แม่
ระวังเผลอเคี้ยวเม็ดนะ
โอ้โหมีแต่เนื้อนะ
เอาเลยครับลุงหมูเดี๋ยวผมเอา อันนี้ครับผมเอาอันนี้
ผมทานมากไม่ได้นะตอนนี้
เม็ดดิก้นเล็กเลย
ต้องทานมาหลายคืนแล้ว
นี่นะครับ ถามอะไรคืนละ
เก็บไว้
<laughs> น้ำตาลจะเกินแล้ว
ไว้ดูใกล้ๆนะครับแบบนี้นะ
เนี่ย
นี่นะครับสวยงามนะลุงหมูโชว์นิดนึงครับ โอ้เนื้อเยอะจริงๆ
เนื้อแยะครับเม็ดไม่ทับไม่มีอ่ะเม็ดแบนหมดเลยเม็ดติ๊ดเดียว
เดี๋ยว
โอ้ ยอดเลยครับเหนียวนุ่มเลย
นี่นะครับ
ขอเม็ดสิ
ผมแนะนำให้ด้วยนะครับผมให้เครดิตนิดนึงนะสวนลูกนี้นะครับมาจากสวนจุลินทรีย์นะครับ
เหนียวจริงๆ หวานมันอร่อยอร่อยไม่แข็งโอ้
มาจากสวนจุลินทรีย์พันไม้นะครับของ
ยนี่น่ะ
คนที่คอมเมนต์อยู่ในนี้นะครับคุณวัชรพงษ์บัวแก้วนะครับ
โอ้
ที่ให้สายพันธุ์เรามารีวิวนะครับ
สุดยอดครับ
เอาเม็ดออก
ลิ้นนี่สุดยอดแล้วทุเรียนที่หาเม็ด โตไม่ได้เลยมีแต่เม็ดรีบเม็ดแบนตัด
ผมชิมก่อนผมจะชิมลูกนี้ผมจะชิมภูนี้นะ
นิดเดียว อร่อยอร่อย
คุณดูความแห้งสีของเขานะครับสีไม่เพี้ยน สีไม่เพี้ยนนะครับ
เหลือง
มัน
มันหวานอร่อยเหนียวนึบเลย
มันหวานเหนียว
หวานหวานแยกไม่ออกเลยว่าเป็นยังไง
เนื้อมันละเอียด เนื้อแยกไม่ออกมันอร่อยสุดยอดใช่ไหม
เหมือนทุเรียนทั่วไป
<laughs>
โคตรฟาด
ตาตรงนี้นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม นั่งเลย
ผมไม่ดูเม็ด ชัดไหม
เนี่ย ผ่ามาสองภูก็เหมือนกันครับ
นี่คือเม็ดเขาครับ
ตาผ่าเม็ดก่อนตาผ่าเม็ดก่อน
ผมมองเลยนะว่าใส่มันคันนี้คุณปลูกได้เลยนะ
มองดูแล้วมันจะเหมือนกันทุกเหมือนข้างหน้าเหมือนกันทุกลูกนะ
ดูดิ
เนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ย
โอ้รีวิวทุเรียนยังไม่พอรีวิวเม็ดอีก
เนี่ยผ่าภูที่สามแล้วเนี่ยก็เหมือนกันนะไม่มีเม็ดแบนเม็ดรีบเนี่ย
โอ้โหเม็ดครับ เม็ดน้อยมากและสีสวยมากแล้วแห้งมากด้วยนะครับ
ดูเลย
ผมจะเก็บเอาเม็ดไปทำไม
จะเก็บไว้เล่น
เอาไปเล่นนะ
ดูดิดูอันนี้ดิ
เก็บนิด
อันนี้จะออกแล้ว
สรุปนิดนึงครับลุงหมู
โอ้สุดยอดครับหลินลับแลเนี่ย หลงยังเม็ดใหญ่อะแหมหลินนี่มันไม่มีเม็ดจริงๆเม็ดมันรีบ
และเนื้อเยอะกว่าด้วยนะ
เนื้อมันเยอะกว่า
เนื้อเยอะกว่านะครับดูครับ
เนื้อเยอะเนื้อแห้งเนื้อเหนียวเนื้อหวานมันอร่อยกลมกล่อมของเขาสมรสชาติอ่ะ ไม่ใช่ไม่มันเทวหวานมันไม่ใช่หวานจนจี๊ดจ๊าดมันหวานกลม ผมสมรสชาติมันนะ
ครับผม
หวานมันเหนียว เนื้อเป็นครีมเหนียวนึบ อร่อยมาก อร่อย
โชว์ลูกถือโชว์นิดนึงครับลุงหมู
เนี่ยทำเป็นโรงเรียนบางสายพันธุ์นะครับถ้าปูอย่างเงี้ยปล่อยทิ้งกันหมดแล้วฮะว่าไม่มีเนื้อไม่ยิ่งเป็นหมอนนะอย่างเงี้ยไม่มีเนื้อเลยฮะ
ครับ
แต่หลินนี่มีทุกภูเลยครับเนี่ย1 2 3 4 5 6ภูมีหมดทุกภู
อยากคือ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อครับผมเรียกว่าทุเรียนอะไรจะมีเนื้อเลยภู รีบๆนี่โอ้
เยอะมาก
คุณภาพครับแก้วจริงๆ
ไปไหน
ฝากบอกสวนเรานิดนึงครับลุงหมูถ้าสนใจสายพันธุ์นี้
ก็ ถ้าสนใจท่านนี้ฮะมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ได้เลยครับเบอร์โทรก็ 0817614575 0817612401 0899392635นะครับมาได้เลยนะครับอยู่เนี่ยพัน
อร่อยจริงๆสายพันธุ์นี้
อร่อยครับเนี่ยงอมจนเหลืองเขาเรียกว่าสุกเต็มที่แล้วเหลืองขนาดนี้
ครับผม
เนื้อแห้ง เม็ดแค่นี้ ดูเม็ด
ดูเม็ดน้อยมากน้อยมาก
<laughs> เม็ดแค่นี้
เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
ปุ๊บ ทั้งลูกเลยนะไม่มีเม็ดใหญ่กว่านี้เลยครับทั้งลูกเลยฮะไม่มีเม็ดโตเลย
ครับผม เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว
พูดง่ายๆว่า เป็นทุเรียนสายพันธุ์เม็ดลีบก็แล้วกัน
กินเม็ดไป
เม็ดลีบเม็ดลีบ
สายพันธุ์เม็ดลีบ
อยู่นะครับ
มันไม่ได้
แล้วพบกันในรายหน้ากับสายพันธุ์อื่นๆบ้างนะครับสวัสดีครับทุกท่าน
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ